สวัสดีครับน้องเอ็ก
สวัสดีพี่ครับสวัสดี FC ทางบ้านนะครับผม
สวัสดีจูบุ
ครับพี่พี
มี FC หลายท่านนะครับ บอกว่าทำไมเราไม่ซื้อใหม่สักที อยากจะบอกว่าเราลืม
ครับพี่พี
<laughs> ไม่เป็นไรคลิปนี้ก็เดี๋ยวฟังไปก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวจัดให้ ครับผม
วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ
เราอยู่ที่หลัง พี พี Auto Car ครับผมเป็นศูนย์รถยนต์มือสองคัดเกรด double A ครับพี่พี
สภาพดีนะ
รถบ้านรถเดิมรถส่วนใหญ่ครับผม
สถานที่ตั้งเราอยู่ไหนครับผม
ถนนเลียบทางด่วนโรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรีครับผมหรือตรงเสากิโลเมตรที่ สองร้อยหกสิบไม่ไกลไม่ไกลพี่พระรามสองมาเจอเราได้ครับพี่พี
สุดยอดเลย วันนี้เรามีรถสวยๆมาอวดกันน้องเอ็กซ์
ใช่พี่
วันนี้เรามีเป็นนิสสันนะครับนาวาร่านะ Caliber สองจุดห้า VN Turbo นะครับ สี่ ประตูออโต้ มือเดียวป้ายแดงน้องเอ็กซ์แล้วก็ไมล์แสนโล
ครับผม
แล้วก็มีประกันภัยให้ด้วยอีก
ครับผม
โอ้โห บอกเลยว่าสวยจริงๆคันนี้
ครบจบครับผม
สวยแบบสวยแบบไม่มีอะไรมาหยุดกั้นได้นะครับ สวยก็ส้มหยุดอีกครับเพื่อนๆ จะเงาไปไหนครับเนี่ย โอ้โห ดูซะก่อน
ไม่เงาครับผม
นี่ฮะห้า Speed Auto Common Rail วี เอ็น Turbo นะครับ ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็น Sport Version ด้วยนะครับผม
Sport version
ครับผมนี่ฮะ สวยมากๆ น้องเอ็กซ์
ใครพี่
นะครับ Sport Version คืออะไรรู้ไหมนี่
ใครพี่
Sport Version จะมี rack หลังคาบนด้วย เห็นไหมครับ สามารถใส่ของได้อะไรได้นะ สวยอย่างมากๆนะครับโอ้โหเมื่อกี้พี่เห็นตอนช่วงท้ายถือว่าสวยจริงเนี่ย ดูความเงาเลย น้ำตาจะไหลวะท้ายสวยมากๆ ขอดูท้ายหน่อยครับน้องหลัง สวยอย่างมากๆ ดูท้ายซะก่อน นี่ตกลงลูกค้านี่คือขนนุ่นใช่ไหม
ทำไมครับพี่
น่าจะขนนุ่นแหละ ไม่น่าจะขนอะไรแล้วก็ดูสิดิเป็นไปได้ไงอ่ะ
ไม่เป็นรอยเลยครับผม
ใช้ยังไง แสนโลเพื่อนๆไม่มีรอยเลยอ่ะ
งานเบามาก ครับผม
ขนนุ่นเชื่อพี่ จริง ๆ ดูซะก่อนเห็นไหม Sport Version โอ้นี่เงาขนาดเห็นน้องหลังเลยเนี่ย สะท้อนในขนาดนี้ครับเนี่ย ดูสิ โอ้โห เงาจริงๆเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเรามายืนสามคนสิมันเงาจริงไหมเนี่ย
แอคหน่อยครับผม ว้าว
นี่เห็นเงาขนาดนี้เลยเนี่ย
ครับผม
นี่เงาจริงอะไรจริงเลยเนี่ย
ชัดมาก
นี่ครับผม
อยากให้ไปเห็นตัวจริงแล้วพี่
สวยอย่างมากๆ เพื่อนๆ บอกเลยปี สองพันสิบสามอ่ะภายในนี้สวยมากๆนะครับ น้องหลังขอเสียงหน่อยครับผม โอ้โห เสียงนี่นุ่มละมุนลิ้นมาก แผงประตูสวยสะอาดน้องหลังดูสิ เห็นไหมชุดกระจกนะครับ แล้วก็แผงประตูนะครับนี่ฮะ โรบินสันล็อกก็ยังใช้ได้อยู่นะครับผม เซ็นทรัลนะ จับมือหน่อยคบกันยาวคันนี้ขับเองปะ
ครับเองครับพี่
มือเดียวป้ายแดง
โอ้โหนุ่มแน่นอน
แสนโล
แสนโล
เดี๋ยวไม่ทันจะถามเลยจริงๆแล้วคันนี้
นี่จริงจริงๆพี่จริงๆ
FC มาแต่ว่าแต่ละคันที่เราแนะนำไปเนี่ยก็ไม่มีปัญหานะ
เข้ามาผมได้นุ่มมาลองได้เลย
ไม่มีปัญหานะ
ครับผมตรงปกแน่นอน
ขอบคุณมากๆแล้วถ้าไม่ซื้อลองได้ไหม
ก็ได้นะ
ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาอยู่แล้วเราจะดีอยู่แล้ว
เราใจดีอยู่แล้วนะครับ ส่วนใหญ่ลูกค้าที่เข้ามาดูเนี่ยนะครับ ไม่สะดวกจะยังไงก็เข้ามาดูได้ ไม่มีปัญหา เราใจดีสุดๆเบาะสวยสะอาดเบาะเดิม
ครับผม
เพื่อนๆ ดูนี่ซะก่อนพวงมาลัย multifunction ด้วย
ฟัง
ครับผมนี่ฮะโหนี่ปุ่มเยอะแยะเลยนี่เป็นปุ่มยิงจรวดด้วยเนี่ย ตอนนี้เขาจะ
นาซาครับพี่นาซานะ
มีโหมดนะครับปรับเสียงปรับเซรุ่มได้นะครับ
วอลลุ่มครับพี่
volume ครับผมนี่ขอบคุณมากกระจกปรับข้างไฟฟ้าลืมบอกไปว่ากุญแจสองชุดด้วยเพื่อนๆพร้อมรีโมทนี่ครับผม สองชุดกันเลยทีเดียวเชียวแท้ศูนย์นะ ไม่ แสนนิดๆเพื่อนๆบอกเลยว่า ดูสิ สวยงามงดงามจอเนี่ยนะครับเป็น front นี่เปลี่ยนเป็นของ Kenwood ด้วยนะครับผม
ครับพี่พี
สวยจริงออโต้ขับยังดีอ่ะนะครับ
ต้องครับพี่
กระจกกระจกมองหลังนะไฟส่องแผนที่
ใช้ได้ดีครับ
สวยจริงๆเลยไปดูฝั่งนู้นกันแผงประตูข้างเนี่ยบอกเลยว่าสวยมากนะเพื่อนๆเนี่ยฮะ ริ้วรอยนี่แทบไม่มีเลยฮะ นะใช้นี่ใส่ถุงมือขับรถนะเล็บเล็บรอยนี่ไม่มีเลยดูเดี๋ยวมีแอร์ข้างด้วยน้องเอกดูเห็นไหมแล้วก็เป็น เอ บี เอส นะครับแล้วก็เป็นแอร์แบ็กด้วยซอกมุมเนี่ยนะบันดงบันไดเนี่ยนะครับพวกเนี้ย เดิมแบบไม่รู้จะเดิมยังไงนะฮะเม็ดอาร์คนี่ไม่ต้องพูดถึงนะฮะมือเดียวป้ายแดงเพื่อนๆก่อนเห็นไหมฮะ ตึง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 ที่วางแก้วน้ำ ที่วางของนะฮะ
ถูกต้อง
สุดยอดจริงเบาะเบิดสะอาดนะเดิมจริงๆขอดูสองแถวหน่อย
แถวสองครับพี่
นะ นี่ฮะแผงประตูก็สวยสะอาดนะ
ครับผม
แล้วก็เบาะหลังก็ถือว่าเรียบร้อย
ต้อง
นะครับอุปกรณ์โดยรวมก็ใช้ได้หมดวางแก้วได้ด้วยนะครับ
ที่วางแก้ว ใช่
พนักแขนมีไหม
นักแข่งไม่มีครับพี่แต่ว่า
ไปซื้อหมอนวางเอาแล้วกันนะเพื่อนๆแต่ว่าสามารถที่ปรับเบาะได้นะครับมีไล่ฝ้าหลังด้วยดูด้านหลังได้ไหมดึงแล้วพับดูหน่อยว่าสะอาดสะอ้านแค่ไหน
ครับผม สวยดัง ผมจะดึง
โอ้โหเพื่อนๆมีเสื่อด้วยจูบุ
ฟัง ครับผมเตรียมพร้อมให้ครับผม
มาจากโชว์รูมแบบนี้เลยเรายังไม่ได้ทำอะไรเลย
แป๊บนึงครับพี่พี
ว่าไงน้องเอ็ก
นี่ครับผม
โอ้เรียกละเอียดเลย
ครับพี่พี
มาขอดูหน่อยสิ
ต้องบอกว่า
มีฟิล์ม
แบบ
ไฮขูด้วย
ถูกครับพี่
ลิ้นไม่ค่อยดี
ครับผม
พรบประกันภัยอยู่ครบ book service
อันนี้เป็นพรบถูกต้อง อันนี้เป็นรู service ใช่แล้ว
มีเครื่องเสียง Kenwood ด้วย
ใช่แล้วยังอยู่เลยครับผม
และมีประกันภัยด้วย
ใช่อัน
ประกันภัยหมดเมื่อไหร่น้องเอ็ก
โอ้ ปีหน้าเลยครับพี่
หกเจ็ด
หนึ่งมกราครับพี่
ปาขอฝากระโปรงหน่อย
ฝากระโปรงครับ
โอ้โหดูเสียงดิ
ยิงกลางยิงกลางเลย
มีใครอยู่ไหมฮะ
ใครยังไม่ใช่ประตูครับพี่กระโปรงครับผม
ครับผมโอ้โห สุดยอดเลยนะ
ครับผม
อะไรมันจะเดิมบางขนาดนี้ ไม่กล้าจับเลยอะริ้วรอยจัด ห้องเครื่องเพื่อนๆ โอ้โหนี่ส่งข้าวปลาแห้ง
ปากขวดครับพี่
เข้าประกวดเลยครับผมดูคานหน้าซะก่อนเห็นไหมฮะ สติกเกอร์ หม้อน้ำ ทุกอย่างแบตเตอรี่ ผมจะเดินไปไหนฮะเนี่ย ดูปั๊มเนี่ย ความสะอาดดิเพื่อนๆ
ครับพี่ทันที
เอ บี เอสยังใหม่จริงๆเลยท่อยงท่อยางทุกชิ้น
ครับผม
สวยอะ สะอาดมากๆเลยอะ สวยจัดประหลัดบอกจุกกู้
ครับผม
คันนี้ เท่าไหร่ดีจ๊ะที่รัก
เดี๋ยวมาดูกันครับพี่พี
กดได้เลยจ้า มาแล้วจ้าน้องเอ็กมาแล้วจ้า
ครับพี่พี
โอ้โหนิสสัน คาลิเบอร์ปีสองพันสิบสามออโต้มือเดียวป้ายแดง
จังจริงครับพี่
กุญแจแท้สองชุด
บุ๊กสวิตครบ
ไมล์แสนโล book service ครบฟิล์มไฮคูประกันอีก สุดๆเลย
จัดหนักจัดเต็มครับผม
ดูน่าตื่นเต้นมากนะสวยเนาะ
ต้องครับพี่สวยจริงครับผม
อ่ะมาดูพร้อมกันมาขอซาวหน่อยน้องเอ็ก
แต่
แต่แต่แต่ซาวอะไรครับเนี่ยนี่ครับผมโอ้โห
ใหม่แล้วใช่
นิสสันนะครับคาลิเบอร์นะครับสองจุดห้า
ใช่พี่
VN Turbo ปีสองพันสิบสาม
ครับผม
Auto มือเดียวป้ายแดง สี่ ประตู
ถูกต้อง
book service ครบกุญแจ สอง ดอกประกันเหลืออีกต่างหาก
ใช่พี่ ใช่แล้ว
เท่าไหร่ดีคันนี้
คันนี้จัดไปเบาๆให้พี่สามแสนสองหมื่นเก้าพันบาทพอครับผม
ตุ้ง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 
ราคานี้สำหรับ FC ที่ติดตามช่องเรามาครับพี่
ออกรถ
หนึ่งพันบาทไม่มีเก็บเพิ่มครับผมจบทุกเรื่องพี่ออกได้ทุกอาชีพครับ
ขับฟรีอีก
สามสามสามเดือนครับผม
โอ้โห สุดยอดจริงนะฮะแถมฟรีบอกเลยว่าหลายรายการมากๆเป็นหมื่นๆเลยไม่ต้องกลัวนะครับ
ใช่ ใช่พี่เพียบเพียบเพียบ
ขับฟรีอีก สาม เดือนที่บอกไว้นะครับผมอ่ะมาติดตามกันนะครับ
ใช่แล้ว
ผ่อนไม่แพงด้วย
ถูกต้องครับผม
โหราคานี้เพื่อนๆต้องรีบเลย หายากรถสภาพแบบนี้นะฮะ
ใช่ ใช่แล้วพี่
ขอบคุณมากเลยน้องเอ็กซ์ในตามต่อยพี่นะสวัสดีครับ